สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมา ทายปัญหาเล่นๆนะครับ ภาพที่กำลังเห็นอยู่นี้ มีพี่น้องท่านไหนทราบไหมครับว่า มันคือต้นไม้อะไรนะครับ รบกวนพี่น้องช่วยตอบ มากกว่าหนึ่งคำถามได้ครับมากกว่าหนึ่งคำตอบได้ครับ หนึ่งคำถามคือถามว่า <coughs> ต้นไม้ที่กำลังเห็นอยู่นี้คือต้นไม้ ชนิดใดนะครับใครรู้คำตอบ อช่วยคอมเมนต์ให้ผมที นะครับ ช่วยคอมเมนต์ให้ผมทีดอกที่กำลัง ต้นที่กำลังสวยๆอยู่เนี่ยนะครับ เป็นการทดสอบความรู้กันนะครับพี่น้องนะครับ ใครรู้ช่วยตอบผมทีขอบคุณมากครับ